ร้อยความรักถักทอใจ สานสายใยมุทิตา ประจำปีงบประมาณ 2566 โรงพยาบาลห้วยยอด อาทิตย์เคลื่อนเลื่อนลอยคอยให้ค่ำ เปรียบเหมือนคำว่าเกษียณเวียนมาถึง เมื่อผลงานผ่านพ้นไปให้คำหนึ่ง ความลึกซึ้งจึงอาวรณ์ก่อนอำลา เคยคู่เคียงเพียงร่วมงานเหมือนบ้านใหญ่ เมื่อจากไปให้คิดถึงคะนึงหา ตลอดปีตลอดไปไม่โรยรา ถึงแม้นฟ้าจะมืดมิดคิดถึงกัน นายวินัยกาลมุลหรือโกแอก ตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ระดับส2 กลุ่มการพยาบาล การศึกษา มัธยมศึกษาตอนปลายมศ5 จากโรงเรียนห้วยยอดวิทยา รับราชการครั้งแรก 1 เมษายน 2536 ตำแหน่งพนักงานเปรโรงพยาบาลห้วยยอด สมรสกับนางสาวพัฒตินันเดชานนท์ มีบุตรทั้งหมด 3 คน ข้อคิดในการทำงาน ความภาคภูมิใจในการดูแลผู้ป่วยในแต่ละวัน มีใจในการบริการ มีจิตใจสาธารณะแก่ผู้รับบริการ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้กับผมก็ได้ปฏิบัติงานอยู่นะบ้านหลังนี้เป็นเวลา30 ปี 6 เดือน กับผมอยู่บ้านหลังนี้กับพี่ๆน้องๆรวมบ้านหลังนี้กันมาและผมได้รับความอบอุ่น กับ น้องๆทุกคน ถึงแม้ผมจะเกษียณไปแล้วแต่ใจกับผมก็ยังอยู่กับ น้องๆเสมอไป ในวาระที่เกษียณนี้ผมก็ให้น้องๆอยู่แบบความจริงใจในการทำงานมีความสามัคคี และรักในองค์กรให้มากๆเสมอไปนะครับ
นางประจวบสิงห์เกิดหรือพี่จวบ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ งานบริการผู้ป่วยในหนึ่งกลุ่มการพยาบาล การศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาการพยาบาลและผดุงครรภ์ ปี 2527 จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนราธิวาส พยาบาลศาสตร์บัณฑิต ปี 2538 จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชรับราชการครั้งแรก 2 เมษายน 2527 ตำแหน่งพยาบาลเทคนิค งานการบริการผู้ป่วยในหนึ่งโรงพยาบาลห้วยยอด ข้อคิดในการทำงาน อดทนและไม่ย่อท้อเมื่อเผชิญกับอุปสรรค
ปีเรียนจบเล็กปี27นะซึ่งเรียนจบตึงก็เลือกมาทำงานที่นี่เขาถามว่าทำไมถึงเลือกทำงานที่นี่เพราะว่าปีบ้านอยู่น้ำพุดปีอาจจะเดินทางสะดวก แต่พอมาทำงานจริงๆแล้วก็ ตอนนั้นมาถึงก็เจ้าหน้าที่ก็มีกันไม่กี่คน ถึงอายุแบบเหมือนปีเหมือนน้องเลยมีความ ไม่อยากย้ายไปไหนนะรวมเวลาทำงานตอนนี้ก็39 ปี 6 เดือนเลยนะ มีคนถามว่าทำไมไม่ย้ายไปไหน พี่ก็ว่าพี่ชินกับการอยู่ที่นี่ไม่อยากไปปรับตัวที่อื่นแล้วแล้วก็ ทุกหน่วยงานก็รู้สึกว่ามีความรักสามัคคีกัน แล้วก็สามารถอยู่ได้ยังมีความสุขในสถานที่ที่นี้แล้วนะไม่อยากปรับตัวแล้ว
สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
ตอนนี้โรงพยาบาลเรา มีตึกเพิ่มขึ้นสองตึกซึ่งเจ้าหน้าที่เราก็ต้องไล่รอยคนแล้วนะตอนนี้ โรงพยาบาลเราการใช้จ่ายสูงซึ่งทุกคนต้องช่วยกัน อย่าให้รายได้มันตกหล่นแล้วก็ต้องช่วยกันประหยัดอะไรที่ กัดอู้กัดตาก็ต้องช่วยกันทุกคนนะเพราะว่าเดี๋ยวต่อเดี๋ยวพวกเราจะไม่ได้อู่ที่ หรือว่าโรงพยาบาลจะค้างอู่ที่ เงินเดือนก็อาจจะได้แล้วนะแต่อาจจะได้ช้านะก็พักนิดนึงถึงให้ปฏิบัติตามกฎ ของโรงพยาบาลหรือว่าวิสัยทัศน์พันธกิจของโรงพยาบาลด้วยเพราะว่าเราจะได้อยู่กันอย่างมีความสุข
นางสาวปพินดาเมืองทองศรีหรือพี่ใหญ่ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ งานการพยาบาลผู้คลอด กลุ่มการพยาบาล การศึกษา พยาบาลเทคนิคปี 2527 จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลา พยาบาลวิชาชีพปี 2547 จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีตรัง รับราชการครั้งแรก 1 ตุลาคม 2527 ตำแหน่งพยาบาลเทคนิค งานการพยาบาลผู้คลอด โรงพยาบาลห้วยยอด ข้อคิดในการทำงาน ซื่อสัตย์ รักในสิ่งที่ทำ และยึดมั่นในอาชีพ
ห้วยยอดเมื่อปี 39 มีความภาคภูมิใจในอาชีพของตัวเองมากค่ะ ไม่เคยคิดจะลาออกทำงานจนปลดเกษียณ ไม่เคยท้อรักอาชีพนี้มาก มีความภาคภูมิใจรักในสิ่งที่ทำ รู้สึกว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติและความไว้วางใจจากผู้ปฏิบัติงาน จากผู้อำนวยการ รักในสิ่งที่ทำให้รักคนไข้มีความกตัญญูมีความซื่อสัตย์ และก็รักในองค์กร มีความ ปรองดองกัน ให้คิดว่าทุกคนคือเพื่อนร่วมงานกัน เรานี้ ได้มี ถือว่ามีบุญร่วมกันนะคะที่ได้มาทำงานร่วมกัน และขอถ้าทำอะไรทุกอย่างให้ดีที่สุด เป็นความภาคภูมิใจของอาชีพและตัวเรานะคะ
รวมกันเป็นภาคี สิ่งเหล่านี้คือ
ณโอกาสที่ใกล้วันเกษียณในช่วงนี้แล้ว ในความรู้สึกส่วนตัวนะคะสำหรับพี่ๆดีใจนะคะว่าพี่ก็จะได้พักแล้ว ทราบว่าพี่ๆนี้ทำงานหนักมากในช่วงนี้นะคะ ด้วยความเป็นบริบทของห้วยยอดในปัจจุบัน ซึ่งมีข้อจำกัดหลายอย่าง แต่ก็ดีใจนะคะว่าที่ได้มีโอกาสได้ร่วมทำงานกับพี่ๆ ได้เห็นแบบอย่างที่ดีๆของพี่ๆ ได้รับขวัญและกำลังใจกับพี่ๆในด้านการทำงาน ดีใจที่พี่จะได้พัก ก็ขอให้พี่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ อยากทำในสิ่งที่พี่อยากทำ หากมีสิ่งใดที่ทางตัวน้องหรือทางกลุ่มงาน ที่ทำให้พี่คับข้องใจโกรธเคืองบ้าง ทางกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ก็ขออภัยและขอโทษพี่ด้วย ทางตั้งใจก็ดีและไม่ตั้งใจก็ดีนะคะพี่ ท้ายที่สุด ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยดลบันดาลประทานพรให้พี่ๆมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพใจก็เข้มแข็ง มีความโชคดี ความปลอดภัย ตลอดนะคะ ระยะทางจัดเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือนและตลอดไป
ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป